เหมือนหรือว่าแตกต่างกับคนไข้ปกติไหมคะ
ค่ะก็อาการหัวใจขาดเลือดนะคะโดยทั่วๆไปแล้วเนี่ยอาการหลักๆเลยก็คือคนไข้เนี่ยมักจะมาด้วยอาการเจ็บแน่นหน้าอกนะคะเป็นลักษณะที่เหมือนมีใครมาเหยียบหรือว่าเหมือน คือมันแน่นมากจนบอกไม่ถูกอะค่ะบางคนบอกว่าเหมือนมีช้างมากระทืบเลยเขาพูดอย่างนี้เลยนะคะอันนี้คนไข้เล่าให้ฟังแล้วก็นอกจากนี้ก็คือจะมีอาการเหงื่อแตกใจสั่นร่วมด้วยนะคะอาการเจ็บแน่นหน้าอกเนี่ยจะไม่ค่อยไม่จะไม่ค่อยเป็นในลักษณะของเจ็บแปลบๆแบบชี้จุดได้แต่ว่าอย่างที่บอกไปว่าจะเจ็บแน่นๆบางครั้งเนี่ยร้าวลงมาที่แขนซ้ายหรือว่าบางทีไปแขนขวาก็มีนะคะแล้วก็อาการเจ็บแน่นเนี่ยอาจจะร้าวขึ้นมาที่บริเวณกรามหรือว่าขึ้นเอ่อลงมาถึงบริเวณสะดือก็ได้แต่มักจะไม่ต่ำกว่าสะดือลงไป
ค่ะ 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 ค่ะ
นะคะซึ่งอาการตรงนี้เนี่ยเป็นอาการเตือนละที่ท่านจะต้องระวังแล้วว่าอาจจะเกิดภาวะหัวใจขาดเลือดได้แต่ที่น่ากลัวกว่านั้นก็คือเราพบว่าผู้ป่วยเบาหวานเนี่ยเนื่องจากว่าระบบการทำงานของเส้นประสาทตรงนี้เนี่ยอาจจะเสียไปทำให้บางครั้งไม่มีอาการแน่นหน้าอกก็ได้นะคะอาจจะมาด้วยอาการเหนื่อยง่าย
ค่ะ
นอนราบไม่ได้หายใจไม่ทันทำกิจกรรมกิจวัตรประจำวันที่เคยทำปกติไม่เหนื่อยเนี่ยก็จะกลายเป็นเหนื่อยง่ายขึ้นซึ่งตรงนี้นะคะแนะนำเลยว่าควรจะรีบมาหาพบแพทย์อย่ามัวแต่นิ่งนอนใจอยู่ที่บ้านนะคะ
ฟังดูแล้วก็น่าอันตรายนะคะเพราะฉะนั้นถ้ามีอาการเพียงเล็กน้อยนะคะหรือว่าให้ดีที่สุดนะคะเราควรจะป้องกันนะคะดูแลตนเองเพื่อป้องกันภาวะแทรกซ้อนจากการเกิดหัวใจขาดเลือดค่ะ คำถามอีกคำถามหนึ่งนะคะคำถามที่สองเนี่ยก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องโรคหลอดเลือดสมองนะคะซึ่งเป็นภาวะแทรกซ้อนที่สำคัญในผู้ป่วยโรคเบาหวานทีเดียวค่ะ
ค่ะโรคหลอดเลือดสมองนะคะเป็นโรคที่พบได้ประปรายนะคะก็จนถึงบ่อยๆเลยอะค่ะอาการที่สำคัญในโรคหลอดเลือดสมองเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเบาหวานเนี่ยจะมาด้วยโรคหลอดเลือดสมองตีบนะคะเนื่องจากว่าเราพบว่าผู้ป่วยเบาหวานเนี่ยจะมีภาวะที่เส้นเลือดเนี่ยมันหนาตัวขึ้นนะคะทำให้การไหลเวียนของโลหิตไปเลี้ยงบริเวณต่างๆของร่างกายเนี่ยลดลงนะคะนอกจากนี้ความหนืดของเลือดเนื่องจากว่ามีน้ำตาลในเลือดสูงเนี่ยเลือดก็จะหนืดขึ้นนะคะทำให้เพิ่มโอกาสการเกิดโรคหลอดเลือดสมองตีบได้นะคะอาการที่สำคัญเลยที่ผู้ป่วยมักจะมาพบแพทย์ก็คือมีหน้าเบี้ยวปากเบี้ยวพูดไม่ชัดมีแขนขาอ่อนแรงซีกใดซีกหนึ่งนะคะหรือว่าบางคนอาจจะซึมชักแล้วก็หมดสติได้คือถ้าเป็นมากจริงๆเส้นเลือดขนาดใหญ่จริงๆก็อาจจะมาด้วยเสียชีวิตคือมาพบแพทย์ก็เสียชีวิตไปแล้วก็มีนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นสิ่งที่น่ากลัวถ้าเราไม่ได้ให้ความใส่ใจกับอาการของคนไข้ตรงนี้เนี่ยอาจจะทำให้คนไข้เสียชีวิตได้ในที่สุดนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นทั้งคนไข้แล้วก็ทั้งญาติอาจจะต้องช่วยกันเฝ้าระวังดูนะคะการตรวจอีกอย่างหนึ่งค่ะเป็นการตรวจที่ทำให้คนไข้ถามอยู่บ่อยๆว่าฮีโมโกลบิน เอ วัน ซี เนี่ยคืออะไรคะทำไมต้องตรวจคะ
ค่ะคือปัจจุบันเนี่ยเราก็จะรณรงค์นะคะให้มีการตรวจน้ำตาลสะสมในเลือดมากขึ้นนะคะฮีโมโกลบิน เอ วัน ซี เป็นการตรวจน้ำตาลสะสมที่อยู่ในเม็ดเลือดนะคะช่วยสะท้อนบ่งบอก ประสิทธิภาพการควบคุมน้ำตาลตลอดระยะเวลา สาม เดือนที่ผ่านมาของคนไข้นะคะ เนื่องจากว่าเม็ดเลือดแดงเราเนี่ยมีอายุเฉลี่ยประมาณ สาม เดือน
ค่ะ
เราสามารถที่จะตรวจระดับน้ำตาลที่สะสมอยู่ในเม็ดเลือดได้ว่าเฉลี่ยแล้ว สาม เดือนที่ผ่านมาผู้ป่วยเนี่ยคุมน้ำตาลดีขนาดไหน ปกติเราจะเอาค่าที่ เจ็ด นะคะ เพราะฉะนั้นปัจจุบันนี้เราจะไม่ได้ตรวจแต่น้ำตาลเป็นวันๆ เหมือนที่เวลาคนไข้มาพบแพทย์เนี่ยจะเหมือนลุ้นหวยเลย จะมาลุ้นหวยเลยว่า เอ้ย วันนี้หวยจะออกเท่าไหร่นะคะ ปัจจุบันเนี่ยเราเอาฮีโมโกลบิน เอ วัน ซี มาจับ
ค่ะ
เพื่อที่เราจะได้ดูว่าคนไข้เนี่ยคุมน้ำตาลดีไหม เพราะว่าอย่างบางคน บางคนบอกว่าหมอ หมอไม่รู้ทันหรอก ก็คือจะอดน้ำ
ค่ะ
อดอาหารมาเนี่ย หนึ่งถึงสอง วันก่อนที่จะมาเจาะเลือด
ก็เป็นเด็กดีก่อนมาหาคุณหมอใช่ไหมคะ
แค่วันสองวัน แต่ความจริงแล้วคือ
ค่ะ
สาม เดือนเนี่ยไม่เคยคุมเลย กินทุเรียน กินมะม่วงสุกวันหนึ่งหลายลูก อย่างเงี้ยค่ะ อืมไอ้ไอ้อืม
เมื่อสักครู่ขอโทษนะคะเมื่อสักครู่คุณหมอบอกว่าเราใช้ค่าเลขเจ็ดใช่ไหมคะหมายความว่าเราจะต้องมีค่าฮีโมโกลบิน เอ วัน ซี น้อยกว่าเจ็ดถึงจะดีใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เราคือแนะนำว่าฮีโมโกลบิน เอ วัน ซี เนี่ยควรจะน้อยกว่า เจ็ด นะคะ เวลาวิธีตรวจก็คือเจาะเลือดตรวจตามปกติ เวลามาเจาะน้ำตาลที่เขานัดมาเจาะเนี่ย เราก็มีการตรวจฮีโมโกลบิน เอ วัน ซี ไปพร้อมกันเลยนะคะ เพื่อที่จะดูน้ำตาลสะสมว่าได้น้อยกว่า เจ็ด ไหม แต่มีกรณีพิเศษบางกรณีที่เราพยายามที่จะเอาฮีโมโกลบิน เอ วัน ซี เนี่ยค่ะให้น้อยกว่า หกจุดห้า ก็คือผู้ป่วยที่มีภาวะแทรกซ้อนเกี่ยวกับภาวะหลอดเลือดหัวใจแล้ว หรือว่าผู้ป่วยที่มีภาวะของหลอดเลือดสมองตีบแล้วค่ะ กลุ่มนี้เนี่ยเนื่องจากว่ามีความเสี่ยงสูงที่อาจจะเกิดอาการได้อีก เราก็เน้นย้ำว่าเราขอฮีโมโกลบิน เอ วัน ซี น้อยกว่า หกจุดห้า ถ้าทำได้นะคะ
คำถามต่อไปนะคะก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับตาค่ะคนไข้บางท่านนะคะที่เป็นเบาหวานเนี่ยก็จะเริ่มมีภาวะแทรกซ้อนนะคะด้วยการที่เสื่อมของหลอดเลือดเล็กๆที่บริเวณตานะคะก็จะมีคำถามมาบ่อยๆเลยค่ะว่าเอ๊ะต้องตรวจตาไหมแล้วตรวจได้ที่ไหนบ้างคะ
ค่ะ ตาเนี่ยอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้งท่านต้องไปพบจักษุแพทย์นะคะ
ค่ะ
การตรวจตาที่ว่าเนี่ยไม่ใช่เป็นการตรวจวัดสายตาประกอบแว่นนะคะ ท่านต้อง ท่าน ท่านจะต้องไปพบจักษุแพทย์นะคะ เพื่อที่หยอดยาขยายม่านตาค่ะ แล้วก็ตรวจเข้าไปถึงจอประสาทตาข้างในนะคะ สถานที่ที่จะทำได้มักจะต้องเป็นโรงพยาบาลใหญ่ๆนะคะ ละแวกนี้อาจจะเป็นโรงพยาบาลนครปฐม
ค่ะ
โรงพยาบาลสุพรรณบุรี โรงพยาบาลวัดไร่ขิงค่ะ หรือว่าถ้าเป็นคลินิกของจักษุแพทย์เองเนี่ยบางที่ก็อาจจะทำได้ ซึ่งตรงนี้เนี่ยท่านก็สามารถติดต่อกับพยาบาลหรือว่าทีมงานของโรงพยาบาลจันทรุเบกษาเพื่อขอคำแนะนำขอเบอร์โทรศัพท์โทรไปนัดโทรไปติดต่อได้ค่ะ
ค่ะคำถามที่ได้รับการถามมาบ่อยๆเลยนะคะคำถามต่อไปนี้นะคะก็คือโรคเบาหวานเนี่ยหายได้ไหมต้องรับประทานยาตลอดชีวิตหรือเปล่าเพราะว่าเบื่อแล้วรับประทานยามาเยอะเบื่อมากแล้ว
ค่ะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผู้ป่วยเบาหวานเนี่ยมักจะต้องรักษาตลอดชีวิตนะคะ เนื่องจากว่าเป็นความผิดปกติของการหลั่งฮอร์โมนอินซูลิน หรือว่าหลั่งได้แต่ไม่สามารถออกฤทธิ์ได้
ค่ะ
เพราะเกิดภาวะดื้อไปแล้ว
ค่ะ
ซึ่ง นะคะ ผู้ป่วยส่วนใหญ่ทานยาตลอดชีวิต อยู่ที่ว่าทานมากทานน้อย หรือจะลดยาลงได้แค่ไหนนะคะ แต่เราแนะนำเลยว่าไม่ควรหยุดยา ถึงแม้บางคนบอกว่าคุมแล้วดีแล้วอยู่ในเกณฑ์ปกติแล้วขอหยุดยาได้ไหม แต่ที่ท่านคุมได้เพราะว่าท่านทานยาอยู่ เมื่อไหร่ถ้าท่านหยุดยาไปอาจจะเกิดภาวะแทรกซ้อนแบบเฉียบพลันได้ อาจจะมีภาวะน้ำตาลในเลือดสูงจนถึงขั้นโคม่าได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยแนะนำเลยว่าเราไม่ควรหยุดยาเองไม่ควรจะลดยาเองนะคะ
ค่ะ
เราควรจะมาพบแพทย์ปรึกษาแพทย์เป็นระยะนะคะ แล้วก็จะไม่มีการหยุดยาเลย ไม่ไม่กินยาเลยตลอดชีวิตนี่ยากมากค่ะ
การรักษาเบาหวานนะคะก็จะมีการฉีดยาร่วมด้วยนะคะในคนไข้กลุ่มไหนบ้างคะที่คุณหมอจะพิจารณาให้ใช้ยาฉีดนะคะ
ค่ะ ผู้ป่วยเบาหวานที่มักจะต้องได้รับยาฉีดแล้วนะคะ อันดับแรกเลยก็คือผู้ป่วยที่มีภาวะของตับของไตบกพร่องไประดับหนึ่งแล้วเนี่ย การใช้ยารับประทานเนี่ยจะยิ่งทำให้ตับกับไตเนี่ยแย่ลงนะคะ หรือว่าอาจจะทำให้เกิดภาวะแทรกซ้อนเรื่องของภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำได้บ่อย เนื่องจากว่ายาที่ใช้เข้าไปเนี่ยจะทำคือมันจะคั่งอยู่ในร่างกายมากขึ้น อยู่ในกระแสเลือดมากขึ้น ทำให้ผู้ป่วยเกิดภาวะน้ำตาลต่ำได้นะคะ
ค่ะ
อันที่สองก็คือคนไข้ที่รับประทานยาเบาหวานแล้ว ขนาดสูงสุดแล้วเนี่ยไม่สามารถที่จะคุมน้ำตาลได้อยู่ในเกณฑ์ปกติ
ค่ะ
น้ำตาลยังสูงกว่า หนึ่งร้อย หรือว่าคือน้ำตาลเกิน สองร้อย อย่างเงี้ยค่ะ เราก็พิจารณาเป็นยาฉีดให้ดีกว่า เพราะว่าเราแนะนำเลยว่าถ้าท่านคุมน้ำตาลไม่ได้แล้ว แม้ท่านใช้ยาขนาดสูงสุดแล้วเนี่ย บางคนจะบอกว่าขอไปอีกสักงวดนึงได้ไหมหมอ อีกเดือนนึง อีกสองเดือน คือถ้าท่านผัดไปเนี่ย
ค่ะ
ชีวิตท่านก็จะนับถอยหลังลงไปเท่านั้น เพราะฉะนั้นก็เลยอยากแนะนำว่าเอ่อถ้าเป็นไปได้นะคะ ถ้าท่านมีข้อบ่งชี้แล้วเนี่ย ควรจะใช้เป็นยาฉีดนะคะ เพราะว่าปัจจุบันมีการพัฒนาเข็มเนี่ยให้มันขนาดเล็กลง
ลงนะคะเจ็บน้อยลง
เจ็บน้อยลงฉีดวันละครั้งได้นะคะ ตรงนี้ถ้ามีข้อดีประโยชน์เยอะอย่างนี้แล้วเนี่ย อย่ากลัวเลยค่ะ ไปใช้ยาฉีดกันเถอะนะคะ อีกนิดนึงนะคะ อีกข้อหนึ่งที่ผู้ป่วยกลุ่มหนึ่งที่จะต้องใช้ยาฉีดเท่านั้น
ค่ะ
คือผู้ป่วยตั้งครรภ์
ค่ะ
ที่เกิดภาวะน้ำตาลในเลือดสูง หรือเป็นเบาหวานขึ้นขณะตั้งครรภ์นะคะ เนื่องจากว่ายารับประทานเนี่ยมันจะทำให้เกิดผลแทรกซ้อนความผิดปกติของการพัฒนาอวัยวะต่างๆของเด็กทารกเด็กในท้องได้ เราก็เลยบอกว่าต้องใช้ยาฉีดเท่านั้น จะไม่มีการ
กลุ่มนี้เลือกไม่ได้นั่นเอง
ใช่ไม่มีการใช้ยารับประทานในคนไข้ตั้งครรภ์ที่เป็นเบาหวานนะคะ
ค่ะทีนี้กล่าวถึงเรื่องยามาเยอะนะคะขออนุญาตถามสักข้อหนึ่งนะคะแล้วผลข้างเคียงของยาเบาหวานล่ะคะมีอะไรบ้างคะ
ค่ะ ก็เริ่มจากยารับประทานก่อนเลย ยารับประทานลดน้ำตาลเนี่ย ผลข้างเคียงที่สำคัญของมันก็คือมันจะทำให้น้ำตาลต่ำได้นะคะ
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยพบได้บ่อยเลยในกลุ่มยาเบาหวานที่คุณหมอมักจะสั่งให้กินเป็นก่อนอาหารนะคะ ตรงนี้เนี่ยประสิทธิภาพการลดน้ำตาลเขาจะเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเรากินมากเกินไป หรือว่ากินตามปกติแต่ว่าเรากินข้าวไม่ได้เนี่ยอาจจะทำให้เกิดภาวะน้ำตาลต่ำในเลือดได้มากนะคะ ส่วนเอ่ออาการข้างเคียงอื่นๆที่พบได้ก็คืออาการเอ่อคลื่นไส้อาเจียน ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเป็น ผลข้างเคียงที่พบได้ในยาเบาหวานกลุ่มที่รับประทานหลังอาหาร
ค่ะ
คนไข้จะบอกว่าเป็นเม็ดใหญ่เม็ดกลมขาวหลังอาหาร คนไข้บางคนเนี่ยทนยาไม่ได้เลยคือทานแล้วก็จะอาเจียนตลอด
ค่ะ
ซึ่งเมื่อถ้าเกิดอาการอย่างนี้เราเราก็คงต้องพิจารณาหลีกเลี่ยงการใช้ยากลุ่มนี้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็นอกจากนี้อาจจะมียากลุ่มบางกลุ่มที่ช่วยลด ฤทธิ์ของคือคือช่วยลดภาวะดื้อยาภาวะดื้อต่ออินซูลินในร่างกายค่ะ
ค่ะ
ยากลุ่มนี้เป็นยากลุ่มใหม่นะคะ ราคาค่อนข้างแพง แต่ไม่ใช่ว่าแพงแล้วจะดีเสมอไป
ค่ะ
ข้อข้อเสียของเขาที่ต้องระวังก็คือว่าเนื่องจากว่ายากลุ่มนี้เนี่ยค่ะทำให้มีการดูดสารโซเดียมกลับมาในร่างกายมากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นจะทำให้ผู้ป่วยเนี่ยเกิดภาวะบวมน้ำมากขึ้นน้ำหนักมากขึ้น
ค่ะ
บางคนถ้ามีภาวะของโรคหัวใจอยู่แล้วก็อาจจะทำให้เกิดหัวใจวายง่ายขึ้นได้ เพราะฉะนั้นถ้าท่านมีภาวะเสี่ยงต่อการเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจอยู่แล้วเนี่ยก็ไม่ควรจะใช้ยากลุ่มนี้
ค่ะ
นะคะ อีกนิดนึงนะคะ
ค่ะ
ในเรื่องของยาฉีด ยาฉีดบางคนจะบอกว่าเอาแล้วยาฉีดนี่มีผลเสียหรอ
ค่ะ
ยาฉีดนี่ผลเสียก็มีนะคะ ก็คือประสิทธิภาพของมันเนี่ยดีมากในเรื่องของการลดระดับน้ำตาล ในเมื่อมันลดน้ำตาลได้ดีมากก็จะทำให้น้ำตาลต่ำได้นะคะ นอกจากนี้ท่านอาจจะมีลักษณะของไขมันที่มันพอกนูนบริเวณที่ฉีดก็ได้ อาจจะทำให้ผิวหนังบริเวณที่ฉีดคือรอบๆสะดือหรือว่าต้นแขนต้นขาเนี่ยเกิดผิวหนังแข็งเป็นบางที่เป็นไตได้ค่ะ
ค่ะ แล้วยาเบาหวานเนี่ยนะคะ มีส่วนทำให้เกิดโรคไตวายได้บ้างไหมคะ
ค่ะ คนไข้มักจะเข้าใจว่ากินยาเยอะแล้วทำให้เกิดไตวายซึ่งความจริงแล้วเป็นการเข้าใจผิดนะคะ
ค่ะ
ยาเนี่ยแหละค่ะจะทำให้ท่านเนี่ยไปสู่โรคไตวายได้ช้าลงนะคะ
ค่ะ
ช่วยชะลอความเสื่อมของไตได้นะคะ เอ่อ คนไข้มักจะถาม อันนี้เป็นคำถามบ่อยๆเลยที่ที่พบบ่อยเลยว่ามักจะบอกมักจะไปโทษยาว่าทำให้เกิดไตวาย
ค่ะ
แต่ความจริงแล้วเนี่ยการที่ท่านไม่รับประทานยาที่ถูกวิธีนั่นเองค่ะ จะทำให้ท่านไปสู่โรคไตวายได้เร็วขึ้นนะคะ เพราะว่าการทานยาเนี่ยเป็นเป็นการพิจารณาของแพทย์อยู่แล้ว แล้วก็มีการนัดคนไข้มาตรวจเป็นระยะอยู่แล้วอะค่ะ
ค่ะ
นะคะ ซึ่งตรงนี้เราอยากบอกว่าเอ่อการทานยาอย่างถูกต้องและเหมาะสม ไม่ได้ทำให้ท่านเป็นโรคไตวายนะคะ
ค่ะ
ขอให้เข้าใจตรงนี้สมัย ตรงกันข้ามถ้าท่านไม่ได้รับประทานยานะคะ ท่านปล่อยให้โรคมันดำเนินไปเรื่อยๆ ท่านก็จะไปสู่โรคไตวายเรื้อรังเร็วขึ้นค่ะ
ค่ะ ก็คงต้องปรับเปลี่ยนความเข้าใจนะคะสำหรับท่านที่เข้าใจผิดนะคะ จากที่คุยกันมาเรื่องยาหลาย ๆคำถามนะคะ ก็อยากจะฝากไว้ว่าอย่างที่คุณหมอเรียนให้เราทราบว่ายามีหลายชนิด บางชนิดก็ทำให้เกิดภาวะแทรกซ้อนต่างๆได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพียงเล็กน้อยหรือคลื่นไส้อาเจียนเล็กน้อยหรือว่าเป็นมาก อันนี้อยากให้คนไข้ทุกท่านนะคะ หรือว่าผู้รับบริการในโรคอื่นๆเนี่ยมีการสื่อสารกับคุณหมออย่าหยุดยาเอง สมมุติว่ามีภาวะแทรกซ้อนนิดหน่อยอาจจะทนได้ บางท่านมีภาวะแทรกซ้อนมากหยุดไปเลยอันนี้อยากให้มาเล่าให้คุณหมอฟังจะดีกว่าใช่ไหมคะ เพราะว่าคุณหมอก็สามารถเปลี่ยนแปลงยาให้เราได้นะคะ คำถามต่อไปนะคะ ก็คงจะเป็นคำถามที่ถามกันมาบ่อยๆเช่นกันนะคะ คุณหมอหลายท่านในโรคหลายโรคนะคะ จะแนะนำให้พวกเราออกกำลังกายค่ะ ทีนี้การทำการงานบ้านนะคะ ทั่วๆไปนะคะ กวาดบ้านถูบ้านนะคะ หรือว่าไปตีกอล์ฟ ถือว่าเป็นการออกกำลังกายหรือยังคะ
เราก็ต้องกลับมาดูว่ากิจกรรมที่เราทำตรงนั้นเนี่ยเหนื่อยไหม
ค่ะ
หัวใจได้เต้นถึงถึงจุดที่เรารู้สึกว่าเราเหนื่อยไหม หรือว่ามีการทำงานของหัวใจอย่างต่อเนื่องหรือเปล่านะคะ
ค่ะ
เพราะว่าการทำงานบ้านส่วนใหญ่เราก็ไม่ได้เหนื่อยอะค่ะ
ค่ะ
นะทำสวนบางทีก็ขุดดิน
เหนื่อยก็หยุด
เหนื่อยก็หยุดขุดดินสักพักหนึ่งเหนื่อยก็หยุดซึ่งตรงนี้เนี่ยไม่ได้ช่วยเรื่องของการทำงานของหัวใจเลย
ค่ะ
ไม่ได้ทำให้หัวใจแข็งแรงขึ้นเลยนะคะ
ค่ะ
เช่นเดียวกันตีกอล์ฟตีกอล์ฟเนี่ยเขาเรียกยืดเส้นยืดสายนะคะ เขาไม่เรียกการออกกำลังกายนะคะ เพราะว่าตีกอล์ฟบางทีเราจะเห็นว่านอกจากไม่เดินแล้วยังนั่งรถอีก นั่งรถไปพอถึงหลุมที่จะต้องการตีก็ลงไปตีใช่ไหมคะซึ่งตรงนี้
<laughs> ค่ะเสร็จแล้วขึ้นไปนั่งรอเหมือนเดิม <laughs>
ถูกค่ะนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยหัวใจเราก็ไม่ได้ทำงานเอ่ออย่างที่ควรอย่างที่ถูกต้องนะคะ
ค่ะ
ก็จะแนะนำเลยว่าคงคงต้องหาวิธีการออกกำลังกายอย่างอื่นเสริมด้วยนะคะ
ค่ะ ก็ต้องทั้งหนักพอ แรงพอระยะเวลาก็ต้องนานเพียงพอนะคะ เวลาที่เหมาะสมในการออกกำลังกายแต่ละครั้งนี้คุณหมอแนะนำสักกี่นาทีดีคะ
เฉลี่ยประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ นาทีนะคะ ให้ได้สัปดาห์นึงเนี่ยรวมแล้วประมาณ
ค่ะ
หนึ่งร้อยห้าสิบ ครั้งนะคะ สิบ ไม่ใช่นะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ
สัปดาห์หนึ่ง
นาทีต่อสัปดาห์
<laughs> ร้อยห้าสิบ นาทีต่อสัปดาห์นะคะ สามารถสะสมได้ใช่ไหมคะ
สะสมได้ค่ะ บางคนบอกว่าวันนี้ขอครึ่งชั่วโมงพรุ่งนี้ขอสัก
ค่ะ
สี่สิบห้า นาทีได้ไหม บอกได้ค่ะ อาจจะเป็นวันเว้นวันก็ได้ แต่ขอเฉลี่ยแล้ว หนึ่งร้อยห้าสิบ นาทีต่อสัปดาห์
ค่ะ
ค่ะ
นะคะ แล้วก็นานพอไม่ต่ำกว่าสัก สิบห้านาทีนะคะ
ค่ะ
ต่อหนึ่งครั้งนะคะ ก็สามารถสะสมได้ คำถามยอดฮิตอีกคำถามค่ะ คนไข้เบาหวานบอกว่าไม่ให้ทานหวานนะคะ แล้วก็น้ำผึ้งเนี่ยไม่ใช่น้ำตาล ฉันทานไม่ได้ ฉันทานได้ไหมจ๊ะ น้ำผึ้งเนี่ย
ก็คนไข้มักจะเข้าใจผิดเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
ความจริงแล้วน้ำผึ้งเนี่ยถึงแม้จะเป็นน้ำผึ้งแท้ น้ำผึ้ง เอ้ย น้ำผึ้งเดือนห้าก็ตามเนี่ย น้ำตาลในน้ำผึ้งเองเนี่ยมีเยอะอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ
หรือบางคนบอกว่าไปเอาน้ำผึ้งมา แต่หารู้ไหมว่านั่นคือมีน้ำตาลผสมอยู่เยอะเลยนะคะ คือไม่ว่าจะเป็นน้ำผึ้งชนิดไหนก็ตาม
แท้หรือไม่แท้ก็ตาม
แท้หรือไม่แท้เนี่ยทำให้น้ำตาลขึ้นได้ทั้งนั้นนะคะเพราะฉะนั้นแนะนำเลยว่าหลีกเลี่ยงเถอะนะคะ
ค่ะ
หลีกเลี่ยงเถอะค่ะ บางคนจะบอกว่าไม่ได้กินหวานเลยหมอแต่กินน้ำตาลทุกวันเลยเป็นยาอะไรอย่างเงี้ย
กินน้ำผึ้งทุกวันเลยใช่ไหมคะ
เออกิน กินน้ำผึ้งทุกวันเลยอย่างเงี้ยค่ะก็แนะนำว่าควรจะหยุดนะคะ
ค่ะ
นอกจากนี้ที่ถามบ่อยเหมือนกันเป็นคำถามแถมมาก็คือว่าน้ำผลไม้กล่องเป็นกล่องที่เขียนข้างขวดไว้ว่าไม่ได้เติมน้ำตาลทานได้ไหม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ท่านลองชิมดูว่ามันหวานไหม คือเราจะพบเลยว่าอุ้ยดูมันหวานผิดธรรมชาตินะ ซึ่งตรงนี้เราก็ไม่แน่ใจว่ากระบวนการเขาที่แท้จริงเป็นยังไงนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเมื่อไหร่กินแล้วมันมีความหวานเนี่ย แนะนำว่าหลีกเลี่ยงดีกว่านะคะ
นะคะ ก็นมเปรี้ยวก็เช่นเดียวกันนะคะบางที
มากเลยค่ะ
น้ำตาลจะสูงมากๆเลยนะคะ อยากให้หลีกเลี่ยงด้วยเช่นกันค่ะ ทีนี้สำหรับคนไข้เบาหวานนะคะ บางทีเราไม่ได้ป่วยเป็นเบาหวานอย่างเดียวนะคะ ก็จะมีภาวะเจ็บป่วย เช่นเป็นหวัดท้องเสีย อันนี้เราต้องมีการปฏิบัติตัวต่างจากคนปกติยังไงคะสำหรับคนไข้เบาหวานที่รับประทานยาเบาหวานอยู่หรือว่าฉีดยาก็ตาม
ค่ะ อันนี้ก็เป็นปัญหาที่พบบ่อยนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วผู้ป่วยเนี่ยหรือว่าญาติเองจะขาดความรู้เรื่องการดูแลตนเองเมื่อเจ็บป่วยนะคะ
ค่ะ
เมื่อไหร่ถ้าเราเจ็บป่วยทานอาหารไม่ได้นะคะ มีภาวะคลื่นไส้อาเจียนท้องเสียรุนแรงนะคะ เอ่อ เราควรจะลดยาลงหรือว่าหยุดยาเบาหวานไปก่อน แต่ถ้าท่านไม่แน่ใจเลยควรจะมาพบแพทย์จะดีที่สุดนะคะ
ค่ะ
เพื่อที่เราจะได้มาคุยกันว่า เอ่อ ตอนนี้น้ำตาลท่านเป็นยังไง แล้วท่านควรจะได้รับการทานยาหรือการฉีดยายังไง เพราะว่าถ้าท่านมีภาวะเจ็บป่วยรุนแรงถึงขั้นขนาดที่อาจจะมีภาวะติดเชื้อในกระแสเลือดแล้วในขณะนั้นเนี่ยการใช้ยาเบาหวานก็คือควรจะต้องเป็นยาฉีดเท่านั้น เพื่อที่เราจะได้คุมน้ำตาลในเลือดให้อยู่ในภาวะที่เหมาะสมเพื่อที่จะให้ร่างกายเนี่ยทำงานอวัยวะต่างๆในร่างกายทำงานได้อย่างดีที่สุดนะคะ
ค่ะ ก็ต้องสังเกตตัวเองนะคะสำหรับคนไข้ทุกท่านนะคะ